เอามาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ คนแรก
โทรโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ เมโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
เก่งมากค่ะหนูหนึ่งต่อไปคนที่สองใครคะ
โน
เอาตั้งโอตั้งโอคนที่สองพิมพ์มาเอาตั้งโอเชิญค่ะ
โทรโมสเฟียร์ โซโมสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ โมโซสเฟียร์ ทีโมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
อ๋อมีโซเฟียนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะว่ามาค่ะ เมื่อกี้น้องฟางยกมือ อ่ะ โอเคค่ะ
โทรโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ มีโพสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
โอ้เอ็กโซเฟียนะคะอ้าวต่อไปใครเชิญต่อจากน้องฟางค่ะ
หนู
หนูมีอิ่มใจกับลูกแก้วเป่ายิงฉุบกันหน่อยเร็ว ถ้าเท่ากัน
ยังไม่เห็นแหละพี่นะเป็นคนดู
อ้าวเป่าใส่จอ เป่ายิง ฉุบเอาฉุบพร้อมกันแหละคนหนึ่งกันไกลเหมือนกันเอาไหมเป่ายิง ฉุบ กระดาษเหมือนกันอีกเอาเป่ายิง ฉุบ เอาค้อนกับกรรไกรใครชนะ
ค้อน
ค้อนเอาลูกแก้ว ทุกคนจะได้ไม่ต้องโกรธพี่กันว่าพี่เลือกใครพี่ไม่เลือกพี่จะให้ลูกเป่ายิงฉุบแล้วหลังจากนี้ โอเคไหม <laughs> อ้าว
จริงๆพี่น้ำเรียงก็ได้นะ
ลูกแก้วแล้วเดี๋ยวอิ่มใจ
โอ้อ่านเลยนะ
ค่ะ
โทรโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ เมโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
เก่งมากลูกแก้วต่อไปคุณอิ่มใจเอาเลยค่ะ
<laughs>
โทรโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ มีโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
โอเคเก่งมาก ต่อไป ใครต่อ พี่เริ่มเรียกแล้วนะ ถ้ายังไม่มีใครเอาพี่เบลต่อเลยค่ะ เรียงลำดับจากในช่องเลย
โทรโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ เมโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
โอ้โห accent ดีมาก ต่อไปค่ะ คุณพอสคะ
ฉัน clap your hand นี่
โทรโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ มีโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
เก่งมากค่ะ คุณข้าวกล้องคะ
โทรโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ เมโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
โอเคค่ะ คุณท้องข้าวคะ
ของ
โพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ เมโซสเฟียร์
เทอร์โมสเฟียร์
เฟียร์ เอ็กโพสเฟียร์
เก่งมากต่อไป คุณชมนวันค่ะ ตู้เซ้งค่ะ
โทรสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ เมโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
โอเค ต่อไป คุณโนอาค่ะ โนอาเปิดไมค์ลูก
โทรโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ มีโตสเฟียร์
เธอ
เทอร์โมสเฟียร์
X
เอ็กโซสเฟียร์
เก่งมาก ต่อไปตุ๊กตามีมค่ะ
โทรโมสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ เมโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์
โอเค มีใครยังไม่ได้พูดอีกบ้าง จีโอค่ะ เร็ว
ใครตั้งชื่อว่าซีโนแวคอ่ะ
<laughs> เงียบ เงียบ
ใครตั้งชื่อว่าซีโนแวคอ่ะ
ผมนี่แหละซีโนแวค
โอเค โอเค ทุกคนเก่งมากเลยที่ทำการบ้านมา ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยม คล่องมากเลยเห็นไหมคล่องมากๆ เดี๋ยวเราไปเรื่องน้ำกันต่อนะ
ไม่ฉัน